หน่อยนำตัวพี่หน่อย
ผมพยัคฆ์มณีสวนจากคาเฟ่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวนจากคาเฟ่ครับ
อยู่ที่
ตังครับ
จังหวัดตรังที่เดิมเลยเนาะมีใครเป็นผู้ซ้อมเราบ้างอยู่นะตอนนี้
มีหยกมณียอดมณีครับ
ก็ อ่าก็พี่ๆเพื่อนๆในค่ายด้วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเอ็ดอ่ะ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เราต้องมาเจอกับซูเปอร์แมนเนาะยังไม่เคยต่อยกันมั้งครั้งแรกเลยและดูไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
มวยหมัดครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ดักเตะดักแทงครับ
ก็ตามสไตล์เราเลยมีอะไรจะแก้ไขวุฒิเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
เปิดราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เสือราชครับ
เฟรมบ้าง
แพ้คะแนน
แพ้แพ้คะแนนเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยปอนด์พอดี
อืมวันนี้ต่อยร้อยสามเนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่สองปอนด์ครับ
ก็เดี๋ยววิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะนะมาแจ้งเกิดด้วยคุมมากี่กิโลไฟนี้
สามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบกว่า
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ
ฝากชาวนครศรีธรรมราชเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอโชคดีก่อนครับ